คำพูดที่คุณพูดกับตัวเองทุกวันไม่ใช่แค่คำธรรมดาธรรมดาคุณกำลังสร้างชีวิตคุณอยู่ ในคลิปนี้คุณจะเข้าใจว่าทำไมคำบางคำถึงเปลี่ยนอนาคตได้จริง และคนที่ชาญฉลาด เลือกคำพูดแบบไหนที่ดันชีวิตเขาไปไกลกว่าที่เคย เพราะถ้าคุณเปลี่ยนคำในหัวได้อีกครั้ง คุณจะเปลี่ยนทั้งชีวิตได้จริง ห้า เพราะคนฉลาดใช้คำสร้างอนาคต ฉันเคยเป็นคนหนึ่งที่พูดกับตัวเองว่าฉันไม่เก่ง ฉันไม่กล้า ฉันไม่ใช่คนที่เกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จ ฉันเคยเชื่อว่าไม่ว่าฉันพยายามแค่ไหน ชีวิตก็จะวนกลับไปจุดเดิมเสมอ ฉันเคยพูดคำเดิมๆซ้ำอยู่ในหัวทุกวัน และฉันไม่รู้เลยว่าในแต่ละคำที่ฉันพูด มันกลายเป็นอิฐแต่ละก้อนที่สร้างกำแพงขึ้นมาขวางตัวฉันออกจากอนาคตที่ฉันต้องการ ฉันไม่ได้ล้มเหลวเพราะไม่พยายาม แต่เพราะฉันใช้คำพูดของตัวเองทำลายความเป็นไปได้ของตัวเองโดยไม่รู้ตัว จนวันหนึ่งฉันเหนื่อยเกินกว่าจะโทษโชคชะตา ฉันเริ่มหันกลับมาฟังคำพูดที่อยู่ในหัว และฉันตกใจว่ามันมีแต่คำว่าทำไม่ได้ ยากเกินไป ฉันไม่ใช่คนแบบนั้น ฉันไม่เหมือนเขา นั่นแหละคือจุดที่ฉันเริ่มเข้าใจว่า ความแตกต่างระหว่างคนที่สำเร็จกับคนที่ยังอยู่ที่เดิม อาจไม่ได้อยู่ที่ความสามารถ แต่อยู่ที่คำที่เขาเลือกจะพูดกับตัวเองทุกวัน งานวิจัยของดรแอลเบิร์ต แบนดูรา นักจิตวิทยาชื่อดัง ผู้เสนอแนวคิด วายหรือความเชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง แสดงให้เห็นว่าคนที่มีความเชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้จริง มีแนวโน้มจะลงมือทำ ซ้อม และอดทนจนกว่าจะสำเร็จมากกว่าคนที่บอกตัวเองตั้งแต่ต้นว่ามันยากไป งานวิจัยนี้ถูกอ้างอิงในวงการจิตวิทยามากกว่า หนึ่งหมื่น ครั้ง และกลายเป็นหลักฐานของการพัฒนาองค์กร การเรียนรู้ และการโคชชิ่งในระดับโลก เพราะมันชี้ให้เห็นชัดเจนว่าความคิดสร้างผลลัพธ์ และคำพูดคือตัวจุดชนวนของความคิด คนฉลาดไม่ใช่คนที่รู้ทุกอย่าง แต่คือคนที่รู้ว่าตัวเองกำลังป้อนอะไรให้กับสมองทุกวัน คำพูดคือข้อมูลที่คุณส่งเข้าสู่จิตใต้สำนึก และสมองของคุณจะพยายามสร้างความจริง ให้ตรงกับข้อมูลนั้นเสมอ ถ้าคุณบอกตัวเองทุกวันว่าคุณไม่เก่ง คุณจะเริ่มหาหลักฐานมายืนยันความเชื่อนั้น เช่นความผิดพลาดเล็กน้อย ความลังเล ความกลัว และจะสรุปง่ายๆว่าเห็นไหมฉันบอกแล้วว่าฉันทำไม่ได้ ในทางกลับกัน ถ้าคุณพูดว่าฉันกำลังเรียนรู้ ฉันกำลังพัฒนา ฉันเข้าใกล้เป้าหมายขึ้นเรื่อยๆ สมองของคุณก็จะเริ่มหาหลักฐานสนับสนุนความเชื่อนั้นเหมือนกัน ทั้งพฤติกรรม ความกล้า และโอกาสจะเปลี่ยนไปตามคำพูดของคุณ ฉันจำได้ดีถึงวันที่ฉันจะยอมแพ้ วันที่คิดว่าทุกอย่างมันหนักเกินไป ฉันนั่งนิ่งอยู่คนเดียว แล้วอยู่ๆฉันก็ถามตัวเองว่า ฉันพยายามสุดทางแล้วจริงหรือยัง หรือแค่ยอมรับคำพูดในหัวที่มันง่ายกว่าการสู้ต่อ แล้วตอนนั้นเองที่ฉันเริ่มเปลี่ยนคำพูด ฉันเริ่มจากคำง่ายๆว่าฉันกำลังเริ่มใหม่ ฉันยังมีเวลา ฉันยังมีโอกาส แล้วสิ่งแปลกก็เกิดขึ้น ความรู้สึกที่เคยอึดอัดก็เบาลง มุมมองที่เคยมืดก็เริ่มเห็นแสงบางจุด และสิ่งที่ยากเหมือนเดิม แต่มันไม่รู้สึกใหญ่เกินไปอีกแล้ว วันนี้ฉันอยากให้คุณลองถามตัวเองกลับว่า ตอนที่คุณจะยอมแพ้ คุณได้พยายามสุดทางแล้วจริงหรือยัง และคุณได้พูดคำไหนกับตัวเองซ้ำที่สุดในช่วงเวลานั้น เพราะคำนั้นแหละคือคำที่คุณใช้สร้างหรือทำลายอนาคตของตัวเอง โดยที่คุณไม่รู้ตัว คนฉลาดรู้ว่าเขาไม่สามารถควบคุมทุกสถานการณ์ในชีวิตได้ แต่เขารู้ว่าเขาควบคุมคำพูดของตัวเองได้ และเขาเลือกใช้คำเหล่านั้นอย่างระมัดระวัง เพราะเขารู้ว่าทุกคำคือเมล็ดพันธุ์ของอนาคต คำพูดที่ว่าฉันไม่ใช่คนแบบนั้น ฉันทำไม่ได้ ฉันไม่เหมาะ มันไม่ใช่แค่ประโยคธรรมดา แต่มันคือการสั่งสมความจริงใหม่ให้ชีวิตของคุณ ดังนั้นคำตอบที่แท้จริงคือ ใช่ คำพูดสร้างอนาคตได้จริง และคนฉลาดรู้ดีว่าถ้าเขาจะเปลี่ยนอนาคต เขาต้องเริ่มจากเปลี่ยนคำพูดกับตัวเองให้ได้ก่อน เพราะถ้าคุณไม่เปลี่ยนคำในหัว คุณจะไม่มีวันเปลี่ยนชีวิตได้เลย เพราะคนฉลาดใช้คำสร้างอนาคต ฉันเคยเป็นคนหนึ่งที่พูดกับตัวเองว่าฉันไม่เก่ง ฉันไม่กล้า ฉันไม่ใช่คนที่เกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จ ฉันเคยเชื่อว่าไม่ว่าฉันพยายามแค่ไหน ชีวิตก็จะวนกลับไปจุดเดิมเสมอ ฉันเคยพูดคำเดิมๆซ้ำอยู่ในหัวทุกวัน และฉันไม่รู้เลยว่าในแต่ละคำที่ฉันพูด มันกลายเป็นอิฐแต่ละก้อนที่สร้างกำแพงขึ้นมาขวางตัวฉันออกจากอนาคตที่ฉันต้องการ ฉันไม่ได้ล้มเหลวเพราะไม่พยายาม แต่เพราะฉันใช้คำพูดของตัวเองทำลายความเป็นไปได้ของตัวเองโดยไม่รู้ตัว จนวันหนึ่งฉันเหนื่อยเกินกว่าจะโทษโชคชะตา ฉันเริ่มหันกลับมาฟังคำพูดที่อยู่ในหัว และฉันตกใจว่ามันมีแต่คำว่าทำไม่ได้ ยากเกินไป ฉันไม่ใช่คนแบบนั้น ฉันไม่เหมือนเขา นั่นแหละคือจุดที่ฉันเริ่มเข้าใจว่า ความแตกต่างระหว่างคนที่สำเร็จกับคนที่ยังอยู่ที่เดิม อาจไม่ได้อยู่ที่ความสามารถ แต่อยู่ที่คำที่เขาเลือกจะพูดกับตัวเองทุกวัน งานวิจัยของดรแอลเบิร์ต แบนดูรา นักจิตวิทยาชื่อดัง ผู้เสนอแนวคิด วาย หรือความเชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง แสดงให้เห็นว่าคนที่มีความเชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้จริง มีแนวโน้มจะลงมือทำ ซ้อม และอดทนจนกว่าจะสำเร็จมากกว่าคนที่บอกตัวเองตั้งแต่ต้นว่ามันยากไป งานวิจัยนี้ถูกอ้างอิงในวงการจิตวิทยามากกว่า หนึ่งหมื่น ครั้ง และกลายเป็นหลักฐานของการพัฒนาองค์กร การเรียนรู้ และการโคชชิ่งในระดับโลก เพราะมันชี้ให้เห็นชัดเจนว่าความคิดสร้างผลลัพธ์ และคำพูดคือตัวจุดชนวนของความคิด คนฉลาดไม่ใช่คนที่รู้ทุกอย่าง แต่คือคนที่รู้ว่าตัวเองกำลังป้อนอะไรให้กับสมองทุกวัน คำพูดคือข้อมูลที่คุณส่งเข้าสู่จิตใต้สำนึก และสมองของคุณจะพยายามสร้างความจริง ให้ตรงกับข้อมูลนั้นเสมอ ถ้าคุณบอกตัวเองทุกวันว่าคุณไม่เก่ง คุณจะเริ่มหาหลักฐานมายืนยันความเชื่อนั้น เช่นความผิดพลาดเล็กน้อย ความลังเล ความกลัว และจะสรุปง่ายๆว่าเห็นไหมฉันบอกแล้วว่าฉันทำไม่ได้ ในทางกลับกัน ถ้าคุณพูดว่าฉันกำลังเรียนรู้ ฉันกำลังพัฒนา ฉันเข้าใกล้เป้าหมายขึ้นเรื่อยๆ สมองของคุณก็จะเริ่มหาหลักฐานสนับสนุนความเชื่อนั้นเหมือนกัน ทั้งพฤติกรรม ความกล้า และโอกาสจะเปลี่ยนไปตามคำพูดของคุณ ฉันจำได้ดีถึงวันที่ฉันจะยอมแพ้ วันที่คิดว่าทุกอย่างมันหนักเกินไป ฉันนั่งนิ่งอยู่คนเดียว แล้วอยู่ๆฉันก็ถามตัวเองว่า ฉันพยายามสุดทางแล้วจริงหรือยัง หรือแค่ยอมรับคำพูดในหัวที่มันง่ายกว่าการสู้ต่อ แล้วตอนนั้นเองที่ฉันเริ่มเปลี่ยนคำพูด ฉันเริ่มจากคำง่ายๆว่าฉันกำลังเริ่มใหม่ ฉันยังมีเวลา ฉันยังมีโอกาส แล้วสิ่งแปลกก็เกิดขึ้น ความรู้สึกที่เคยอึดอัดก็เบาลง มุมมองที่เคยมืดก็เริ่มเห็นแสงบางจุด และสิ่งที่ยากเหมือนเดิม แต่มันไม่รู้สึกใหญ่เกินไปอีกแล้ว วันนี้ฉันอยากให้คุณลองถามตัวเองกลับว่า ตอนที่คุณจะยอมแพ้ คุณได้พยายามสุดทางแล้วจริงหรือยัง และคุณได้พูดคำไหนกับตัวเองซ้ำที่สุดในช่วงเวลานั้น เพราะคำนั้นแหละคือคำที่คุณใช้สร้างหรือทำลายอนาคตของตัวเอง โดยที่คุณไม่รู้ตัว คนฉลาดรู้ว่าเขาไม่สามารถควบคุมทุกสถานการณ์ในชีวิตได้ แต่เขารู้ว่าเขาควบคุมคำพูดของตัวเองได้ และเขาเลือกใช้คำเหล่านั้นอย่างระมัดระวัง เพราะเขารู้ว่าทุกคำคือเมล็ดพันธุ์ของอนาคต คำพูดที่ว่าฉันไม่ใช่คนแบบนั้น ฉันทำไม่ได้ ฉันไม่เหมาะ มันไม่ใช่แค่ประโยคธรรมดา แต่มันคือการสั่งสมความจริงใหม่ ให้ชีวิตของคุณ ดังนั้นคำตอบที่แท้จริงคือ ใช่ คำพูดสร้างอนาคตได้จริง และคนฉลาดรู้ดีว่าถ้าเขาจะเปลี่ยนอนาคต เขาต้องเริ่มจากเปลี่ยนคำพูดกับตัวเองให้ได้ก่อน เพราะถ้าคุณไม่เปลี่ยนคำในหัว คุณจะไม่มีวันเปลี่ยนชีวิตได้เลย ถ้าคุณชอบเนื้อหาดีๆ แบบนี้ โปรดกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อรับเนื้อหาดีๆ นี้อีก ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง